สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่านครับ โอ้โห เกิดเรื่องใหญ่อีกแล้ว นะครับ มึงมาประกาศอะไรตอนนี้นะครับ อ่ะ เอฟ ซี ครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่อาชญานิยาย เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ ตัวละครตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมใครเข้ามาพิมพ์ชื่อคนที่สามครับผมไม่ขอรับผิดชอบครับ มันเป็นเพียงแค่นิทาน มันเป็นเพียงแค่นิทานครับทุกท่าน เอฟ ซี ครับ ไลน์ออกมาประกาศแล้วครับ ออกมาประกาศยุติแล้วนะครับ ออกมาประกาศยุตินะครับ เป็น ประธานนะครับ มูลนิธินะครับ ดาวพลูโตในนิทานเรื่องนี้ครับ ออกมาประกาศยุติแล้วนะครับ นะครับกับผมนะครับ นายกากนะครับ ประธานมูลนิธิดาวพุ่งใต้ ขอประกาศให้กับคณะท่านคณะกรรมการนะครับ แล้วก็ผู้บริหารสูงสุดนะครับ ของมูลนิธินะครับกับผมนะครับ ไม่สบายใจนะครับ หลังจากที่มีการไปร้องเรียน กับผมนะครับ จึงขอประกาศนะครับ ยุตินะครับ การเป็นประธานนะครับมูลนิธิดาวพุ่งใต้นะครับ ไว้ณที่นี้นะครับ ด้วยความเคารพอย่างยิ่งนะครับ กับผมนะครับ นายกากนะครับ ยอดมนุษย์นะครับ ขอประกาศยุติไว้ตั้งแต่เพียงเท่านี้ นะครับ ยังด้วยผมมีภารกิจเยอะนะครับ ผมไม่สามารถที่จะ มีเวลานะครับ เนื่องด้วยนะครับ ไม่อยากให้มีผล นะครับ ผมกับต่องานของผมนะครับ นะ งานของผมนะครับมันอาจจะไปทบกระเทือนกับงานของท่านนะครับ เพื่อความสบายใจผมขอประกาศยุติ ทุย ไอ้ชาติประกาศตั้งแต่เมื่อคืน เขาไล่ออกตั้งนานเพิ่งมาจะมาประกาศนะครับ ผมไม่มีเวลาพะนะ นะครับ มึงต้องประกาศลาออกหรอกเขาไล่มึงออกไอ้เหี้ย จริงไหมครับ เขาไล่มึงออก เข้าใจปะ เออ มึงจะประกาศลาออกอะไร ชิงสวยไงชิงสวยไง ชิงออกลูกสวยไง นะครับออกลูกสวย ไอ้สัตว์ออกลูกสวย ไอ้เหี้ยเขาไล่มึงออกมึงชิงประกาศลาออกโน้ตายแล้วอับอายเขาชิบหายเลย อีเมียก็ปากดีครับเมื่อกี้นะครับนะออกมาไลฟ์สดนะครับนะ ท้ารบนะครับ กับ มา น่าจะเป็นมามาดามนะสิครับนะ ประกาศจะเอามาดามเข้าคุกนะสิครับ นะแล้วแล้วนะครับวันนี้ก็มาถึงจนได้ เวรกรรมแม่งมีจริง เอฟ ซี ผมบอกเลยใครไม่เชื่อเรื่องเวรกรรมผมเชื่อเรื่องเวรกรรมนะครับ เวรกรรมมันมีจริงนะสิครับ นะครับเวรกรรมมันมีจริงนะครับไม่ต้องรอชาติหน้าครับ ชาตินี้นะ เอฟ ซี ครับผมบอกเลยนะครับว่าวันนี้ครับวันที่พวกเรารอคอยก็มาถึง แตกกันยับนะครับแตกกันยับ นะ ผมบอกตรงนี้เลยว่าวันนี้ผมมาสะใจที่สุดเลย เป็นวันที่ผมแม่งดีใจครับที่แม่งวันนี้แม่งมาถึงสักที คนจะได้รู้สันดานในคนพวกนี้ครับว่า สันดานท่าแท้เบื้องหลังเป็นยังไง นะครับจะได้รู้ว่าสันดานท่าแท้ เบื้องหลังของไอ้ไอ้ไอ้ลายเนี่ยมันเป็นยังไงวันนี้ครับหลายคนก็คงจะ ได้เห็นกันแล้วนะครับ ได้เห็นกันแล้ว ก็อยากให้ทุกคนนะครับนะ สบายอกสบายใจ กันไป ใครทำดีมันก็ได้ดีครับ ใครทำไม่ดี ก็ตามนั้นนะครับทุกท่านไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ มึงจะออกมาประกาศทำไม ถามหน่อยว่าลาออก ไอ้เหี้ย เขาไล่มึงออก มึงต้องมาประกาศเพื่อชิงความสวยหรูหรอก นะครับ เหี้ยไปมุดเงินหลังบ้านไอ้เหี้ยแล้วนิทานอันนี้ได้ข่าวว่าเมียไปปั่นสลงปั่นสล็อตไปกันใหญ่แล้ว ไอ้เมียก็ปากดีนะออกมาพูดสวนในไลฟ์สดเนี่ย นะครับ ว่าดีมาดีกลับ ออกมาท้าแล้วครับ จะเอามาดามเข้าคุกเอางานนี้ครับไปกันใหญ่แล้วครับทุกคนไปไปกันใหญ่แล้ว ใครนะครับจะให้ผมเป็นพยานนะครับผมพร้อมนะครับมีหมายมาหาผมนะครับ ถ้ามีหมายมาหาผมนะครับผมพร้อมที่จะไปเป็นพยานให้ทุกคนนะครับและผมผมพร้อมที่จะเปิดคลิปเสียง เอาแล้วครับบันเทิงแล้วงานนี้ครับ บันเทิงเริงใจแล้ว เอฟ ซี ครับ นะครับ ครับบันเทิงเริงใจแล้วครับ นะ ตัวใครตัวมันแล้วครับงานนี้ครับ โอ้ยเหนื่อยใจครับ เหนื่อยอกเหนื่อยใจครับ เวรกรรมมันมีจริงครับ ไม่ต้องไปรอชาติหน้าครับชาตินี้นะครับ เอฟ ซี นะครับใครทำดีได้ดีครับ ใครทำชั่วก็ได้ชั่วครับ นะครับ เอาเต็มที่กูเชียร์พวกมึงแล้วกันกูเชียร์พวกมึง นะครับนะ แต่วันนี้ มันทำให้กูได้เห็นอะไรหลายๆอย่างไอ้เหี้ย จริงๆมันทำให้เห็นอะไรหลายๆอย่างเลยว่า คนอย่างไอ้ลายนะครับ พร้อมที่จะเปิดหน้าหมดนะครับไม่สนใจใครทั้งนั้นนะครับ พร้อมที่จะเปิดหน้าหมดนะครับไม่สนใจใครทั้งนั้น ออกมาท้ารบแล้วนะครับนะออกมาท้ารบแล้วนะครับ นะครับออกมาท้ารบแล้วครับตอนนี้นะครับทุกคน ออกมาท้าประกาศกันลั่นแล้วนะครับตอนนี้ครับโอ้ยนะครับพี่น้องครับ งานนี้ครับสนุกครับผมบอกเลยว่าสนุก สนุกแน่นอนนะครับสนุกแน่นอน นะครับอืม เราก็รอ เอฟ ซี ครับเราก็รอติดตามชมนะครับว่า มันจะไปกันยังไงกันต่อจะออกลูกไหนจะไปแผลไหนเราก็รอชมนะครับทุกคน ครับเราเป็นผู้ชม เราเป็นผู้ชมที่ดีครับ เราเป็นผู้ชมที่ดี นะครับ นะ อืม เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับนี่นะครับพวกเรานะครับตั้งตารอวันนี้มานานกันแล้วนะครับหลายๆคนก็ตั้งตารอกันวันนี้ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่านะครับวันนี้นะครับเวรกรรมเนี่ย มันได้ตามทันนะครับจะเห็นได้ชัดนะครับ เอฟ ซี เนาะ เอาเลยครับพวกมึงซัดกันเลยครับกูรอดูอยู่นะครับซัดกันเลย นะครับนะ ซัดกันเลยครับแต่ว่างานนี้นะครับคนที่ถือไพ่เหนือฟ้าก็คือมาดาม นะผมบอกให้ว่าคนที่ถือไพ่เหนือฟ้าคือมาดามเพราะอะไรสิ เพราะอะไรนะครับเพราะมาดามพวกพ้องแกเยอะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ไอลานมันไม่ได้ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดี นะครับไปหลายคนซึ่ง เขารับไม่ได้ครับไปด่าคนพ่อคนแม่มันไม่ได้ เอฟ ซี เก่งกับผู้หญิงนะ เอฟ ซี ครับมันไม่ได้ครับในโลกโซเชียลไม่ได้เลยนะครับ จริงไหมครับ ในโลกโซเชียลคุณจะมั่วคุณจะพานคุณจะไปด่ากราดไม่ได้ นี่คือข้อพลาดของไอ้ลาครับ งานนี้ครับผมบอกเลยว่าปิดตำนานจริงๆปิดตำนานครับโอ้โหแล้วกุมารแคะลงมาเล่นด้วยผมบอกเลยครับบรรลัย จริงผมบอกเลยว่าบรรลัย อ่าโอเคครับนิทานครับใครเข้ามาพิมพ์ชื่อคนที่สามผมรับผิดชอบแล้วนิทานเนาะ